สไตล์ภาพคุ้นๆผู้พัฒนาเดี่ยว map Fish map ดิ่ง เปลี่ยนจากตกปลามาเป็นขุด <laughs> ขุดหาสมบัติ tutorial อ่าลองคุยกับเขาก่อนครับทำ quest I help get start อ่า ช่วยสอนผมหน่อยแล้วกันนะครับ ให้ไปทำการขุดหาของสองชิ้นขุดได้เลยปะอ๋ออุ้ยโหถ้าเกิดได้ตรงกลางก็คือจะได้โบนัส อืออะไร กระป๋องอ่ะไปต่อ ถ้าไม่โดนตรงกลางคือมันจะมาติด cooldown นะครับ ลูกโอ๊กอ่ะ แล้วก็คุย ใช่ผมขุดเสร็จแล้วเลเวลสองครับ step sell สอง sell อ่า sell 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 นี่เหรอ อ๋อนี่ ใช่ไหมอ่า sell all นะครับ ครับ นี่คือร้าน sell โอ้แล้วมีพวกมีอะไรเต็มไปหมดเลยนี่เหล็ก อะไรเยอะแยะเนี่ย <laughs> พวกเต็มไปหมดเลยบรรยากาศ map Fish กลับมาอีกแล้ว <laughs> โอเค ผมขายเรียบร้อยครับลุง โอเค เรียบร้อยครับพอสอนเราเสร็จเรียบร้อย อืม ให้เราซื้อพลั่วสินะ เรามีเงินอยู่เท่าไหร่เนี่ยสองร้อยซื้อนี้ไม่ได้อ่ะซื้อได้แค่นี้ เอามาเฮ้ยสองแล้วกด equip อันนี้ control เจ็ดครับ strength สามหลบ luck <laughs> หลบ luck แสดงว่านี้ขุดเหมือนไอ้หลอดน่าจะใหญ่ลองขุดดิ โอเค หลอดใหญ่มาก เหมือนเบ็ด อันนั้น อืม junk battery ไปต่อ น่าจะเป็น microscopic อืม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 โอ้โหเกือบ perfect common compass ขายก่อน หมดนี่ได้เท่าไหร่ ได้มาอีกสิบโอ้สิบเจ็ดบาทเองเหรอ <laughs> ได้น้อยยัง โอ้ย มันจะได้น้อยเกินไปแล้วสงสัยแล้วเป็ดที่ขุด อืม ขุดตรงนี้กัน พื้นที่ตรงนี้น่าจะดี อืมรองเท้า โอ้ยเพื่อนมีคนเรียกรถครับ เป็นจากเรือเป็นรถสินะทำไมรู้สึกว่ามันยิ่งเล็กลงเรื่อยๆแสดงว่าของน่าจะดีแผ่นไม้ธรรมดา ได้มาอะไร ได้ไปอีกร้อยหนึ่งสองร้อยแปดสิบแปดเหมือนลุงจะคุยได้ต่อนะเนี่ย อ่า มีอะไร advance ให้ผมหน่อยไหมครับ magnet chest เปิดไปเลยสามกล่อง Basic Minute Life กันคืออะไรมองไม่เห็น มันคือของ อ๋อ ของช่วย อ๋อ โอเค มันคือแม็กฟิตดีๆนี่เอง เราใช้เป็น magnet แล้วก็ไปที่ charm อ๋อ นี่ training glove บวก luck สี่เปอร์เซ็นต์ endure อีกสามเปอร์เซ็นต์ใส่ไป ไปถุงมือผมครับลุง ลุงสอนให้ผมเล่น <laughs> เงินร้อยห้าสิบผมครับเฮ้ยอันนี้ขุดทำไมขุดยาก แปลกๆ ของดี เปล่า อะไรอะได้ clay <laughs> ของดี อ่ะ เปลี่ยน อันนี้สามร้อยห้าสิบ control จากเจ็ดเหลือห้าจุดห้า haste สองจุดห้า luck ขึ้นมาเป็นห้าครับ จากลบยี่สิบ strength เป็นสี่แล้วก็ boss damage เจ็ดนะมี boss damage ด้วยทำไมถึงมี boss damage เลขสี่คือ map โอ้นี่เราคืออยู่เมืองแรกครับฟ็อกทาวแล้วลดราคาเท่าไหร่เนี่ย ราคาพันหนึ่งขั้นต่ำเฮ้ยห้าร้อยมี เออเก็บห้าร้อยแล้วก็ไปเมืองถัดไปดีกว่าจะได้ไม่ต้องเดิน เฮ้ย ของดี มีแสง ของดีมีแสง อะไรอ่ะแพ snake ได้งูขุดได้งู โอ้อะไรเนี่ย funny <laughs> ขุดได้กระต่ายเท่าไหร่หมดนี่มีงูมีกระต่ายด้วย ร้อยเก้าสิบสี่ <laughs> อ๋อเคลมเงินได้จากการในนี้ด้วยเหรออ๋อขุดแล้วเรามาเคลมในหน้าไอ้นี่ได้แกลเลอรี่ได้โอ้โหไม่ของขุดมันเยอะจังเลยก็อย่างนี้ก็รวยนะเนี่ยมานั่งขุดแล้วก็นั่ง ได้นี่มีบอสด้วยอะไรวะเนี่ยมีบอสด้วยโอเคได้ละซื้อรถลองไปใกล้ๆดูอันนี้ใกล้ เอ ที วี สีได้ด้วยสีแดงแรงฤทธิ์แล้ว โคตรเร็วทางนี้ใช่ไหมน่าจะใช่ ไม่ใช่นี่มันประตูอะไรเนี่ย <laughs> ทำประตูไว้เราก็นึกว่าใช่ ห่วยมันจะขับยากอยู่พอสมควรนะมันเร็วครับขับยาก แฟนฮิลฟอเรสต์ new location มันไม่บอกใช่ไหม มันเหมือนน่าจะต้องมีเครื่องดูว่าแต่ละจุดมันมีอะไรบ้างนะครับอันนี้เราไม่ได้เราไม่มียังไม่มีเงินขุดมั่วๆไปก่อน เฮ้ย ของดีอันแรกก็ของดีเลย แต่หัวใจลดเร็วมาก หัวใจลดเร็วเกิน ได้ต้องได้ ได้มาปึ๊บแกพะเพนไดเพนเดนแต่ต้องใช้พวกใหม่จริงอ่ะคือมันกินในนี่มากเลยช่องมันเล็กลง ฟาร์มเงินตรงนี้พอได้อยู่ อะไรเนี่ย Novice Try you have unlocked Novice Try ฉายาเหรอ อ๋ออ๋อนี่ไงมีฉายาด้วยครับ อ่ะ เราเป็นโนวิดก่อน อะไรอ่ะ อันใหญ่ เฮ้ย อันนี้อันใหญ่ ระเบิดไปเลย อะไรวะเนี่ย ถังอะไรเนี่ย ถังหมักไวน์เหรอ บาเรล มันจะเป็นถังหมักไวน์ ทุกๆเมืองน่าจะมีเป็นหมู่บ้านให้ซื้อขายอยู่ ลองขับตามทางไปก่อน จะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปเมืองเก่า ไม่เอา ไม่เอาร้อยเปอร์เซ็นต์ map นี้นะ ขอละ <laughs> map Fisch ก็เหนื่อยแล้วครับ ทำร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ไม่ไหวจริงๆ ดูจากของที่เราเพิ่มเข้ามา โอ้ยรถมันจะติดแรกหนาเนี่ย ถ้าอยากได้ก็ <laughs> ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้น่าจะนานน่าดู ตกปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนั้นโคตรเหนื่อย อันนี้ต้องมาขุดของร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะต้องนานมาก นี่คือที่ซื้อขาย ทำไมขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยเนี่ย ขึ้นอยู่ซะสูงเลย อ๋อไม่ใช่ มันคืออะไรเนี่ย ร้านขายอะไรอย่าง อันนี้มีกระเป๋า ต้องกลับเมืองนู้นไปซื้อขาย ขายอยู่เด้ ป่าไปได้เลยไหม โอ้โอเคมีระบบเป็นนี่ให้พลิกรถให้ อ่ะก็ขับตรงไปเลย เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเมืองใหม่ Childer Short อ่ะ ชิบหายแล้วรถติด ลงก่อน เป็นโซนตรงนี้ที่ไม่ได้เปิด โอเค ตรงนี้ซื้อขายได้ไหม เหมือนจะย้าย ย้ายทวีปเหรอ ไม่อยาก ยังไม่อยากย้ายครับ ยานนี้อยากได้ได้ที่ซื้อขาย ตรงนู้นเห็นเหมือนเกาะอะไรอย่างครับ ฝั่งนู้น เหมือนจะเป็นเกาะนะครับ ฝั่งนู้น ไกลๆ นู่นตรงนู้นเลยเนี่ย มันจะมีเกาะ ตรงนี้จุดซื้อขายหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้มีพวกใหม่ อ๋อ นี่ไงที่ซื้อขาย สวัสดีครับ ขายหมดนี่หน่อย ได้มาสามร้อย หมื่นสี่ดู stat ได้ไหมเนี่ยวัวใน luck สิบสามใน luck ยี่สิบห้าวัวนี้น่าสนใจหมื่นสี่เดี๋ยวลองขุดแถวนี้ดูเฮ้ยของดีเลยเอาขุดปุ๊บได้ของดีเลยได้ shiny shiny fishing rod ตกเอาไปตกปลาได้ไหมเนี่ยคิดถึงมากขุดอยู่ตรงซ้ายแหละตรงนี้ของน่าจะดีคิดถึงสภาพต้องมานั่งทำร้อยเปอร์เซ็นต์เกมนี้น่าจะเหนื่อยน่าดู อะไรเนี่ยปลากำลังตกใจในขวดเนี้ย <laughs> ลองขายดูสิหมดนี้เท่าไหร่ให้เราไปไหนเนี่ยมีหกร้อยแล้วให้เราไปไหนเหมือนจะให้กลับไปที่ Frog Town Frog Town ให้ทำอะไรเฮ้ย what the fuck เขาถืออะไรเนี่ย <laughs> อะไรแล้วนั่นน่ะร้อยหมื่นหนึ่งหกร้อยเหมือนจะเปลี่ยนได้หกร้อยห้าสิบ copper shovel control หกอ๋อนี้ดีขึ้นอ่ะเปลี่ยนลองขุดสิอืมแต่ขุดนานอยู่นะอืมขุดนานขึ้นเยอะเลยปึ๊บโอ้ใช้เวลาขุดนานอยู่พอสมควรตรงนี้ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะนะผมเดี๋ยวถ้ามาต่อคลิปหน้านะครับอยากให้จะชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีบ๊ายบายครับผม
หนึ่ง鹿の子のこのここしたんたん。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 
โอ้ย